รอยสักผ้าโลมาเนาะจ้าเป็นแม่หญิงที่เฉลียวฉลาด ต้องบอกจั่งซั้นมีสติปัญญาที่ดีและรักสัตว์นำต้องบอกจั่งซั้น แต่ว่าช่วงนี้ปีใหม่เนาะเพิ่นอาจสิอกหักผิดใจกัน หรือบางคนก็บ่ได้อกหักผิดใจกันก็อาจไปดื่มไปกินกับหมู่กับพวกเนาะจ้าเนาะ เออ ไปดื่มกินกับหมู่กับพวกก็เมาแอ๋กันจั่งซี้ล่ะ อย่าเมาหลายเด้อจ้าเด้อ เวลาขับรถขับลาก็เลย ให้ระวังแหน่ อย่าไปเร็วหลายจั่งซี้ ขับรถจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ คันเมาคันดื่มมาแล้วก็ระวังเด้อจ้าเด้อ ไปเคาต์ดาวน์กันก็เลยเห็นบ่ เออ อย่าไปเร็วหลายรถม้านี่ก็เปรียบเสมือนยานพาหนะ เออ คือรถจั่งซั้นล่ะจ้า เออ อืม ทุก บ่ว่าสิรถเก๋ง รถกระบะ รถ เอ่อ บรรทุก รถอิหยังก็ว่าไปเนาะจ้าเนาะ วิ่งตามท้องถนนหนทางก็เลยไปไสมาไสก็ให้ระวังนำเด้อจ้าเด้อ อย่าเป็นคนหุนหันพลันแล่นหลาย เออ หัวร้อนหลาย เออ การขับรถขับลาก็เลยไพ่สามดาบนี่ก็ อืม <coughs> ไปตรวจหัวใจแหน่เด้อจ้าเด้อ ไป ไปหาหมอนำแหน่ ข้อยรู้สึกว่าแวบขึ้นมา สำหรับ เอ่อ ผู้ที่ปวดใจ รู้สึกว่าจี๊ดจี๊ดกับหัวใจดู๋ดู๋จั่งซี้น่ะจ้า เออ ก็ลองไปตรวจเบิ่งนำสุขภาพให้ระวังเนาะจ้าเนาะ เออ อย่าดื่มหลายเด้อจ้าเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอย่าดื่มหลาย เออ ไพ่ขึ้นมาก็เลย อย่าดื่มอย่ากินอย่าเมาหลายให้มีสตินำ หากดื่มหากกินก็เลย <coughs>